ลูกค้าอาจจะคิดว่าค่าใช้จ่ายมันสูง มีการการันตีจากบริษัทตรีเพชร การนัดหมายล่วงหน้านั้นสบายหรือง่ายมากเลย น้ำมันดีเซลนะครับ B10 สามารถใช้กับเครื่องยนต์ของอีซูซุได้ทุกรุ่น
และวันนี้นะครับกิจได้หยิบยก 9 คำถามยอดฮิตนะครับมาให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมเลยครับ พี่เบียร์ครับแล้วทำไมกิจต้องเข้าสู่บริการของอีซูซุกรุงเทพเซลส์ครับ
อีซูซุกรุงเทพเซลส์นั้นนะครับมีทีมช่างและมีบุคลากรที่มีความสามารถนะครับโดยมีการการันตีจากบริษัทตรีเพชรในการแข่งขันทักษะ ในการบริการหลังการขายนะครับเมื่อปี 2556 เราได้ชนะเลิศระดับประเทศนะครับรวมถึงระดับภูมิภาคอีก 11 ปีซ้อนเท่านี้นะครับก็การันตีได้ว่าช่างของเรานั้นมีความรู้ความสามารถที่เอาไว้ รองรับบริการลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ
พี่เบียร์ครับสามารถนัดหมายเข้าบริการล่วงหน้าได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
การนัดหมายล่วงหน้านั้นสบายหรือง่ายมากเลยนะครับก็คือสามารถนัดหมายทาง LINE แอดนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้าสู่เป็นประจำแล้วก็สามารถ เข้ามาที่เว็บไซต์ของอีซูซุกรุงเทพเซลส์นะครับหรือโทรศัพท์เข้ามาที่ทีมงานลูกค้าสัมพันธ์ทั้ง 4 สาขาได้โดยตรงเพื่อทำการนัดหมายนะครับอย่างน้อยล่วงหน้าสัก1วันเพื่อจะได้เตรียมช่องซ่อมให้กับลูกค้าได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ครับ
พี่เบียร์ครับลูกค้าหลายคนสงสัยครับว่าการเข้าใช้ศูนย์บริการแต่ละครั้งเนี่ยทำไมมีราคาที่สูงจังครับ
การเข้าสู่บริการแต่ละครั้งนะครับ ลูกค้าอาจจะคิดว่าค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับแต่จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายของเรานั้นเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นมาตรฐานนะครับอะไหล่ของเรานั้นก็ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับรวมถึงมีการรับประกันหลังการซ่อมให้ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้แพงไปกว่า มาตรฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเลยซึ่งช่างทุกท่านที่มาซ่อมรถให้ลูกค้านั้นนะครับต้องผ่านการฝึกอบรมสอบมาตรฐานจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุนะครับเพื่อจะเอาไว้รองรับลูกค้าเพื่อให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับ
พี่เบียร์ครับในกรณีที่รถยังอยู่ในประกันนะครับสามารถนำรถไปเช็คระยะที่อู่นอกได้ครับ
รถที่อยู่ในระยะประกันนะครับจะไม่สามารถนำรถไปให้ช่างอื่นทำการซ่อมหรือดัดแปลงหรือแก้ไขหรือเช็คระยะได้นะครับเพราะว่าจะมีอยู่ในเงื่อนไขในสมุดคู่มือการรับประกันนะครับจะต้องผ่าน การเช็คระยะหรือการซ่อมจากทีมช่างผู้เชี่ยวชาญและผ่านการอบรมจากบริษัทอีซูซุตรีเพชรเท่านั้นครับ
ครับพี่เบียร์สำหรับระบบปรับอากาศครับตัว All New Isuzu D-Max ดูแลรักษาอย่างไรครับ
ในระบบปรับอากาศของ อีซูซุนะครับ ก็คือให้สังเกตได้ง่ายว่าถ้ารุ่นที่ไม่มีฟิลเตอร์แอร์ นะครับหรือไส้กรองแอร์นั้นนะครับควรจะล้างระบบแอร์นะครับทุกๆ 1 ปี หรือรุ่นที่มีฟิลเตอร์แอร์นะครับก็ควรจะเปลี่ยนไส้กรองแอร์ทุกๆ 20,000 กิโลเมตร เพื่อป้องกันระบบแอร์เสียหายเช่นตู้แอร์รั่วนะครับและบรรยากาศในรถนั่นก็ จะสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ
พี่เบียร์ครับทำไมผมต้องสมัครมาอีซูซุครับ
มาอีซูซุนั้นนะครับเป็นการเพิ่มช่องทางในการรับข่าวสารของลูกค้านะครับจากผลิตภัณฑ์อีซูซุไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นค่าอะไหล่ค่าแรงต่างๆในแต่ละโปรโมชั่นรวมถึงได้เช็คว่าลูกค้านั้นอยู่ใน ลูกค้าชั้นไหน เช่น Silver หรือ Gold หรือแพลตินัมนะครับค่าอะไหล่ที่มีส่วนลดก็จะแตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปให้ลูกค้าได้รับทราบรวมถึงอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆให้ลูกค้าทราบด้วยครับ
ครับพี่เบียร์สำหรับน้ำยาหม้อน้ำนะครับตัวเครื่องยนต์ 1.9 เปลี่ยนที่ไมล์ระยะกี่กิโลครับ
น้ำยาหม้อน้ำของอีซูซุนะครับถ้าเป็นรถรุ่นเก่าเครื่อง 2,500 หรือ 3,000 นะครับจะเปลี่ยนทุกๆ 40,000 กิโลเมตรนะครับแต่ส่วน 1.9 Blue Power นั้นนะครับจะไม่เหมือนรุ่นเก่าๆก็คือจะเปลี่ยนที่ 160,000 กิโลและน้ำยาหม้อน้ำตัวนี้เป็นน้ำยาแบบพิเศษนะครับคือเป็นแบบผสมเสร็จตัวนี้จะยืดอายุการใช้งานของ หม้อน้ำและก็เครื่องยนต์นะครับข้อควรระวังก็คือห้ามไปเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำยี่ห้ออื่นนะครับเพราะฉะนั้น ควรระมัดระวังนะครับแม้อาจจะทำให้หม้อน้ำท่านรั่วหรือเครื่องยนต์นั้นเสียหายได้ นะครับ
พี่เบียร์ครับแบตเตอรี่นะครับมีอายุการใช้งานกี่ปีครับ
แบตเตอรี่รถยนต์อีซูซุนั้นเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ2ปี นะครับเราก็ต้องมีการตรวจเช็คน้ำกลั่นแบตเตอรี่ทุกๆ1สัปดาห์เพราะว่าประเทศเรานั้นเป็นประเทศที่ร้อนนะครับน้ำกลั่นที่มันจะระเหยออกไปอาจจะทำให้แบตเตอรี่เกิดการเสียหายได้
พี่เบียร์ครับในส่วนของน้ำมัน B10 และน้ำมัน B20 นะครับสามารถใช้กับรถอีซูซุได้ใช่ไหมครับและถ้าสมมติว่าใช้ได้ครับสามารถใช้ได้กับทุกรุ่นหรือเปล่า
น้ำมันดีเซลนะครับ B10 สามารถใช้กับเครื่องยนต์ของอีซูซุได้ทุกรุ่นนะครับ ส่วน B20 นั้นนะครับจะใช้ได้ รถที่ออกหลังจากเดือนเมษายนปี 2019 มาแล้วนะครับใช้ B20 ได้นะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่แน่ใจให้ดูสติกเกอร์ บริเวณฝาถังด้านในของการเติมน้ำมันจะมีสติกเกอร์บอกไว้ชัดเจนว่าเติม B20 ได้ส่วนลูกค้าที่ใช้รถในระบบ common rail จะต้องการใช้ B20 นะครับ จะต้องนำรถมาดัดแปลงโดยช่างของศูนย์บริการเท่านั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ในช่วงนี้นะครับเราก็อยู่ในวิกฤตของโควิด -19 นะครับศูนย์บริการมีมาตรการป้องกันคือจะมีการฆ่าเชื้อนะครับ ในห้องพักลูกค้าในห้องรับแจ้งซ่อมรวมถึงบริการในการฆ่าเชื้อ โควิดให้กับลูกค้าได้ฟรีนะครับมาติดต่อมาที่เคาน์เตอร์ แจ้งซ่อมได้เลยนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพรับประทานอาหารให้เป็นประโยชน์นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
เบียร์ก็เช่นกันนะครับ
ขอบคุณครับ